ข้อ 6 เขาบอกว่าอย่างแรกข้อสอบข้อนี้ใจดี อย่าโดนหลอก incorrect เวลาเจอในข้อสอบจริงๆเนี่ยเขาให้ใช้ปากกาแดงได้เนาะ แต่ถามคุณครูคุมสอบก่อนนะว่าหนูขีดลงในข้อสอบได้ไหม คืออยากให้ถามอะถามคุณครูเลยว่าขีดได้ไหมถ้าขีดได้เนี่ยขีดเลยค่ะมันจะทำให้หนูไม่ลืมอย่าลืมนะถามคุณครูว่าขีดลงในข้อสอบได้ไหมขีดหนูจะไม่ลืมว่าข้อนี้มันคือถามข้อไม่ถูกต้องเป็นแบบเทรนข้อสอบวิทยาศาสตร์เลยมักจะถามข้อไม่ถูกต้อง ข้อไม่ถูกต้องเนาะ ข้อนี้ถามข้อไม่ถูกต้องอย่างที่สองคือประเด็นอยู่ตรงไหนอีก number ก็คือนับจำนวนของอะไรโครโมโซมโอ้ง่ายเลยคราวนี้เราเรียนกันหลายรอบมากแล้วเรื่องโครโมโซม ถ้าเป็นมนุษย์ เด็กๆที่ยังไม่เคยเรียน ถ้าเป็นมนุษย์เนาะมีโครโมโซมทั้งหมด โครโมโซม มีโครโมโซมทั้งหมดก็คือ46แท่ง46แท่งหรือถ้านับเป็นคู่ใช่ไหม46แท่งก็แน่นอน23คู่ นี่คือสิ่งที่ต้องรู้ค่ะมนุษย์มีโครโมโซม46แท่งหรือ23คู่โดยที่แบ่งตามนี้ แบ่งว่าถ้าสมมุติว่าเป็นผู้หญิงแน่นอนว่าคือ44บวก XX จะรู้ว่าเรื่องนี้ควรสอนเยอะมากนี่คือบอกได้ว่าเป็นผู้หญิงถ้าเป็นผู้ชาย เนาะคือ44บวก XY บวก XY แต่เมื่อเกิดการแบ่ง เซลล์เพื่อเป็นเซลล์สืบพันธุ์อีกทีนะเมื่อเป็นเซลล์สืบพันธุ์ข้างหน้าก็จะหาร2มันจะเหลือครึ่งหนึ่งเนาะข้างหน้าก็จะหาร2จาก44ก็คือเหลือ22จาก x ก็ดึงมาแค่ตัวเดียว ก็คือหารครึ่งหนึ่งอะเหลือแค่ตัวเดียวก็คือเหลือ x นี่คือเซลล์ไข่ค่ะ นี่คือเซลล์ไข่หรือเซลล์สืบพันธุ์ เซลล์ ไข่ เซลล์ไข่ เห็นไหมนี่คือเซลล์ไข่แต่พอเป็นผู้ชาย เราจะดึงทุกอย่างมาแค่ครึ่งเดียวเนาะขอขยับมาตรงนี้หน่อย พอเป็นผู้ชายจาก44ก็เหลือครึ่งหนึ่งเหลือครึ่งหนึ่งคือเท่าไหร่เอ่ย44ก็คือเหลือ22 x กับ y ก็ดึงมาทีละตัวค่ะถ้าเป็น x นี่คืออสุจิตัวที่1แบบที่1นี่คืออสุจิแล้วมีหางด้วย เราเลือก x ไปแล้วเมื่อกี้เหลืออีกหนึ่งแบบก็คือเหลือ y ค่ะเพราะฉะนั้น22บวก y นี่คือเซลล์อสุจิให้รู้ว่าเป็นอสุจิก็ใส่หาง นี่คือบอกได้ว่าถ้าเป็นเซลล์สืบพันธุ์มันจะเหลือแค่ครึ่งเดียวค่ะเซลล์สืบพันธุ์จะเหลือแค่ครึ่งเดียวยังจำได้นะว่าพ่อเป็นคนกำหนดเพศของลูกวันนี้เราจะไม่ได้ลงรายละเอียดตรงนั้นพ่อเป็นคนกำหนดเพศของลูกเพราะว่าพ่อจะเป็นคนให้ x หรือ y นั่นเอง นี่คือเซลล์สืบพันธุ์ตัวนี้เรียกว่าเซลล์อสุจิ อสุจิ โอเค เลือกคำตอบให้ถูกต้อง เลือกคำตอบให้ถูกต้อง ไม่ยากแล้วไม่ยากแล้วข้อไหนไม่ถูกก็มีแค่นี้ค่ะถ้าเซลล์สืบพันธุ์ครึ่งหนึ่ง เซลล์สืบพันธุ์ครึ่งหนึ่งที่เหลือเต็มๆค่ะที่เหลือคือเต็มๆเซลล์สืบพันธุ์แค่ครึ่งเดียวอะ red blood cell ง่ายๆนะมันใช่เซลล์สืบพันธุ์ไหม red blood cell ไม่ใช่เซลล์สืบพันธุ์ค่ะเพราะฉะนั้น 44XX บอกได้ว่านี่คือของผู้ชาย 44XY นี่บอกได้ว่าของผู้หญิงฐานะข้อ A ถูกต้อง ข้อ B liver ใช่เซลล์สืบพันธุ์ไหมไม่ใช่เนาะตับก็ไม่ใช่ 44x อย่างเดียวมีไหมไม่มีค่ะมีแต่ 44XX 44XY เพราะฉะนั้นข้อ B ผิด ถัดมาสเปิร์มรู้อยู่แล้วว่าคืออสุจิ 22x 22y ข้อนี้ถูกต้อง สุดท้ายคือเซลล์ไข่เซลล์ไข่มีแบบเดียวเซลล์ไข่มีแบบเดียวข้อ D ก็ถูกต้องข้อนี้ยังตอบข้อ2โอเคข้อนี้ยังตอบข้อ2